ถ้าคุณเคยเจอนะคะคนที่หักหลังคุณนะคะ ขอให้คุณขอบคุณเขาค่ะ ว่าเขานะคะทำให้คุณนะคะได้เรียนรู้นะคะว่าการจริงใจเป็นยังไงค่ะ ถ้าคุณนะคะเจอคนนะคะที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานและเจ็บปวดใจนะคะ ขอให้คุณขอบคุณเขาค่ะ ที่คุณนะคะได้เรียนรู้จากเขาทำให้คุณเคารพนะคะ การเป็นตัวคุณนะคะได้มากขึ้นค่ะ ถ้าคุณนะคะเคยเจอผู้ชายนะคะที่นอกใจคุณนะคะ แล้วก็ไม่รักแล้วก็ไม่จริงใจกับคุณ ขอให้คุณขอบคุณเขาค่ะ ที่ทำให้คุณนะคะได้เรียนรู้นะคะว่าการที่คุณนะคะจะได้เจอกับคนที่ดีกว่าเขา แล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ คุณเหมาะสมที่จะมีคู่ครองแบบนั้นนะคะ แล้วถ้าวันนี้ค่ะ คุณนะคะเจอเพื่อนร่วมงานที่นินทาลับหลังคุณนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะขอบคุณเขาเช่นกันค่ะ เพราะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณไม่เหมาะกับพื้นที่ตรงนั้น และคุณไม่ควรจะอยู่กับพื้นที่ตรงนั้น คุณนะคะเหมาะสมกับพื้นที่ที่ดีกว่านั้น และก็เป็นพื้นที่ที่มีความสุขค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณพวกเขาค่ะ